สวัสดีครับวันนี้มาพูดถึงเรื่องสมุนไพร อีกชนิดหนึ่งนะครับ สำหรับสมุนไพรชนิดนี้ มาดูครับว่าจะเป็น อะไร ครับอันนี้ เป็นพืช ในสวนครัวนะครับ เรียกว่า ต้นใบหูเสือนะครับ ใบหูเสือนี้อย่ามองข้ามนะครับ สำหรับใบหูเสือ เป็นพืชผักในสวนครัว ที่ นิยมรับประทานกันมาแต่ บรรพบุรุษแล้วนะครับ โดยมากใบหูเสือเนี่ย เราจะนำมากินกับลาบนะครับ ลาบหมูลาบเนื้อลาบ ต่างๆนะครับ เพราะว่าใบหูเสือนี้จะมีลักษณะเป็น กลิ่นมีกลิ่นฉุนๆนะครับ แล้วคนโบราณ ก็จะมักจะเอาใบหูเสือเนี่ยมาคั้น เอามาคั้นกับ เอาน้ำคาวเนื้อคาว เนื้อ เป็น เนื้อหมูนะครับคั้นเอาน้ำขาวออกนะครับ <coughs> สำหรับใบหูเสือนะครับ นิยมมารับประทานกับ น้ำพริกนะครับ ลาบหมูลาบไก่ลาบเนื้อนะครับ สำหรับใบหูเสือ มีสรรพคุณทางด้านยานะครับ ทางด้านยาก็ แก้เจ็บคอนะครับ นี่ครับ ใบหูเสือนี่มีสรรพคุณทางด้านยา กินแก้เจ็บคอแบบเฉียบพลันนะครับ หายนะครับแก้เจ็บท้องนะครับ แก้เจ็บท้องนะครับ แก้เจ็บท้องเจ็บคอนะครับ คันคอนะครับมีอาการคันคอนะครับ ถ้ากินรับประทานใบหูเสือนี้ไปนะครับ เอาไปก็จะทำให้อาการคันคอหรือเจ็บคอนี่หายได้หายเป็นปกตินะครับ แบบหายแบบเฉียบพลันเลยนะครับสำหรับใบสรรพคุณใบหูเสือนะครับ <coughs> กินแบบสดๆครับ กินเป็นผักครับ สำหรับใบหูเสือ ถ้า จะ ให้ดีจริงๆ ก็ให้นำมาต้มนะครับต้มกินน้ำเลยนะครับต้มกินน้ำไม่ใช่ว่าจะแก้เจ็บคออย่างเดียวหรือคันคออย่างเดียวนะครับ สรรพคุณใบหูเสือนี้สามารถ ต้านทานเชื้อไวรัสต่างๆได้นะครับ สามารถต้านเชื้อไวรัสต่างๆได้นะครับ อย่างเช่น ไวรัสต่างๆนะครับ ที่เป็นเชื้อไวรัสนะครับ สามารถต้านทานได้นะครับ สำหรับใบหูเสือนี่ครับ นี่กำลังงามนะครับ กำลังงาม ไม่ใช่ว่าจะเป็นพืชผัก สวนครัวธรรมดานะครับ มีสรรพคุณทางด้านยาด้วยนะครับเป็นสมุนไพร ประจำสวนครัวบ้านเรือนนะครับ สำหรับใบหูเสือนะครับ ให้หามาปลูกไว้นะครับ เพื่อเอาไว้รับประทาน เป็นผักเป็นยาเป็นสมุนไพรนะครับแก้เจ็บคอแก้คันคอนะครับ แก้เจ็บท้องต้านไวรัสได้นะครับสำหรับใบหูเสือนะครับ ให้หามาปลูกไว้นะครับ บอกต่อๆกันไปเพื่อเป็นวิทยาทานนะครับสำหรับคลิปนี้ ขอพูดไว้แค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ